บีสโลบา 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 ร้านกาแฟเล็กๆแต่คุณภาพ ระดับใหญ่ๆของลูกหลานชาวภูเก็ตเด็กปุนเต กาแฟ อร่อย ราคาเป็นกันเอง สถานที่โอโถงนั่งสบาย วันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟนึกถึงบีสโลบา ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะครับบีสโลบา อยู่ถนนรัชดาตรงข้ามโรงแรมถาวรเก่าครับ
รอง อัฏฐพงษ์จันทรัตนวงศ์ หรือว่ารองพุทธนะครับ รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทูอันนี้ จะมาคุยกันในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมวิถีความเป็นตัวตนคนภูเก็ต วิถีความเป็นตัวตนคนกะทูก็ว่ากันไปเพราะว่าอีกไม่กี่วันจะถึงเดือนสามแล้วเราก็ พบกันกับท่านรองรองพุทธนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองกะทูตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับท่านเดียมด้วยท่านดรอำนวยครับผมสวัสดีครับผมครับ
ครับผม ครับ วันนี้จะคุยกันเรื่องของวิถี วัฒนธรรมความเป็นตัวตนคนภูเก็ตความเป็นตัวตนคนกะทูเพราะว่าอีกไม่กี่วันจะถึงเดือนสามแล้ว ตรุษจีน
ครับผมครับ
ในในส่วนของเทศบาลเมืองกะทูเนี่ยได้ได้มีการเขาเรียกได้ จัดกิจกรรมหรือทำอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ครับท่านเตรียมด้วยครับก็ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมอัฐพงษ์จันทรัตนวงศ์รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทูนะครับ
ครับ
ซึ่งในการทำงานของเทศบาลเมืองกะทูนะครับโดยนโยบายของท่านนายกชัยนันท์ สุทธิกุลเนี่ย ทุกปีนะครับท่านจะมอบหมายให้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ของเทศบาลเมืองกะทูเนี่ย
อืม
ตั้งเป็นโครงการทำความสะอาดเก็บ เครื่องใช้ที่ว่าชาวบ้านทุกบ้านไม่ไม่ต้องการจะใช้แล้วเนี่ย
อ๋อครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบแปด
ครับครับ
นะยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเนี่ยเราจะ มีรถ หกล้อรถบรรทุกเนี่ยไปเก็บของที่พ่อแม่พี่น้องชาวกะทูได้ทำความสะอาด
ครับ
นะครับ แต่ไม่ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเก่าๆเก้าอี้เก่าๆหรืออะไรที่ชาวบ้านคิดว่าตู้เสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วเอามาตั้งไว้หน้าหน้าบ้าน แล้วเราก็จะมีเวลาไปเก็บ
ครับ
ตามบ้านให้ครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด
อืม
เพราะว่าตามประเพณีจีนนะครับเตรียมด้วย
ครับ
เออก่อนถึง เทศกาลตรุษจีนเนี่ย เราจะต้องทำความสะอาด นะก่อนถึงวันที่สามสิบเนี่ยทุกบ้านจะต้องทำความสะอาดบ้าน
ครับ อืม
เหตุผลที่ทำความสะอาดบ้านเป็นความเชื่อของคนจีน
ครับ
ว่าเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด
อืม
สิ่งชั่วร้ายสิ่งสกปรกออกจากบ้าน
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านจะล้างทำความสะอาดคัดให้มันสะอาด สวยงาม
ครับ
ถ้าคนที่มีทรัพย์มากหรือเงินทองมากก็จะทาสีไหมเพื่อให้บ้านดูสวยงาม
อืม ครับ
สิ่งที่เขาไม่ใช้แล้วอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อต้นนี้ว่าเขาก็จะนำมาตั้งหน้าบ้าน
ครับ
เทศบาลเรา ก็จะเข้าไปทุกซอกทุกมุมไปเก็บแล้วมาสีง่ายกับพ่อแม่พี่น้องชาวกระทูครับเยี่ยมหน่อย
ครับโอ้ดีครับ ซึ่งเรื่องของเรื่องของการอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแหละครับว่าการเตรียมพูดง่ายว่าทำความสะอาดบ้านเอ่อรับตรุษจีนนะท่านนะ
ผม ครับผม
ครับ
ครับ
ทีนี้เอ่อหลังจากนี้แหละพอถึงวัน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 จ่ายวันไหว้วันเที่ยวก็แล้วแต่ เอ่อมันมันมันจะก้าวหลวงไปกี่วันต่อถึงวันสำคัญคือคือวันไหว้เทวดาใช่ไหมท่าน
ครับผมก็ก็นำเรียนนิดนึงว่า เออเราจะยึดวันที่สามสิบนะครับวันที่สามสิบนี่คือเป็นวันที่ว่า
อืม
เอ่อ จังปัจจัย
ครับ
มันต่อไปพี่น้องก็จะไปซื้อของตามที่ต่างๆปีนี้อาจจะแพงสักนิดนึง
อืม
นะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จวันที่สามสิบวันใจเราก็จะคืนพา ตามบ้านจะมีพาชาย
อ๋อพาใช่
พาชายก็คือเป็นเป็นสิริมงคลให้กับบ้านตัวเอง
ครับ ครับ
พอวันที่สามเอ็ดก็จะเป็นวันไหว้
ครับครับ
นะครับ วันไหว้จะไหว้บรรพบุรุษ
อืม
โดยหลักเลยคือไหว้บรรพบุรุษในช่วงเช้า
ครับ ครับ
ในช่วงบ่าย ก็จะไหว้สัพเพสี
อืม
สัพเพสีก็คือญาติว่าไอ้ ก็เรียกว่า คนที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ให้มาทาน ถ้าในส่วนที่ไม่มีญาติพี่น้องก็จะมีการที่เราจะเชิญให้เขามา
ครับ
ทานที่เราไหว้ในช่วง้บ่าย
โอ ครับครับ
นะครับ แล้วก็วันที่หนึ่ง ก็จะเป็นวันเที่ยวนะวันเที่ยวก็จะไปเยี่ยมญาติตามที่ต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ว่าคนที่ทำงานแล้ว มีเงินมีทอง วันนี้เด็กๆจะโชคหากับเพียงด้วยเพราะว่าเขาจะรอส่งแดงอังเปา
<laughs> ครับ
ครับ
ไอ้นี่ชอบไอ้นี่ชอบ
เป็นอังเปา ใช่ใช่ทำไมผมเด็กๆนี้ผมรอวันนี้ครับ
<laughs> ครับ ครับ
พี่น้อย
ครับ
คือรอว่าเดี๋ยวผีเศร้ามาจากในเมืองมาพบพอบ้านเดิมผมเนี่ยพ่อแม่อยู่ในทุ่ง
อืม อ๋อครับครับ
ผีเศร้าผีเคยที่แยกย้ายกันไปอยู่ตามในเมืองต่างๆ
อืม
เขาจะมารวมญาติกัน
ครับ
มาที่บ้านใหญ่ก็เลยบ้านกงซีหลุดเมื่อก่อนนะเป็นบ้านใหญ่ทั้งหมด
ครับ ครับ
แล้วก็จะได้รับอังเปา มาได้รับอังเปาก็ดีใจนะพี่น้อย
อืมครับ
ก็เอามาเทสโซมานับว่าคนได้กี่ทางกี่ทาง
ครับ
นี่คือสิ่งที่ เป็นประเพณีของจีนเพราะว่าเป็นประเพณีที่ดีมาก
ครับ
เป็นการรวมญาติ ที่ว่า คุณอยู่แค่บ้านหลังใหญ่แล้วคุณแยกย้ายออกไปเนี่ย ก็จะกลับมารวมกัน
อืม
มีการทานอาหารด้วยกัน
อืม
ทานข้าวทานมีทานเหล้าทานเบียร์วันนั้นเป็นวันสำคัญเลย
ครับ
ให้เต็มที่ไปเลยครับคือจะมาทานกัน
ครับครับโอ้ ดีจังครับครับ
ครับผม ทีนี้พอวันเดือนสาม แล้วอีกอย่างหนึ่งตำรวจจะไม่จับวันเราเนี่ย
อืม
รู้กันเลย
ครับ
เล่นไพ่ ที่
<laughs>
นึกเข้าใจเล่นเลยนะ
ครับ
บางบ้านเนี่ย
ครับ
ก็จะเปิดให้เล่นเลยแล้วแกขาตรง ขาตรงนะ
ครับ อ๋อเก็บกาตองครับครับครับ
อ่าขาตรงการเล่นบอเล่นเดือนสามนะมันตำรวจเขาจะรู้เลยว่าเออเดือนสามปล่อยเล่นตามสบายเลย
อืมอืม
กี่วันทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ยพี่หน่วย
ครับ
ตรงนี้นะครับ จะเป็นวัน ของคนจีนจริงๆเขาจะหยุดทำงานทั้งหมด
อืม
นะ คนเที่ยวให้เต็มที่เลยตรงนี้
โอ้ นั่นเองไอ้เด็กไอ้ประเทศจีนก็หยุดยาวเลยนะท่านท่านรองนะ
ครับหยุดยาวหยุดยาวจ่าย
โอ้โอ้ครับครับ
หยุดยาวเขาจะให้เที่ยวกันเลยพอเขาถือว่าเขาทำงานหนักมาทั้งปี
อืม อืมอืม
วันนี้เป็นวันที่ว่า
ครับ
ทุกคนจะ รวมชั้นและไปเที่ยวกันตามที่ต่างๆ
ครับครับ
ครับทีนี้ที่พี่หน่วยต้องบอกว่าวันไหว้เทวดาเนี่ย ตรงนี้เป็นวันสำคัญ
ครับ
ของวันจีนนะครับเราจะตั้งไว้ในวันที่แปดลั่งลั่งเที่ยงคืนไปแล้วก็คือวันที่เก้านั่นเอง วันที่เก้า
อืม
นะครับ
ครับ
เป็นการตั้งโต๊ะสูงขึ้นมาแล้วก็จะมีหลักการในการตั้งโต๊ะไหว้เทวดา
อืม
มันในบ้านกระทูไร่ลั่งนะครับยังยึดถือประเพณีดั้งเดิม
แบบดั้งเดิมนะครับนะ
จะไหว้เทวดาครับผม
โอ้ครับ ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ ลูกหลานก็จะได้รู้ประเพณีว่าอืม เดี๋ยวก็ไหว้เทวดาเสร็จเนี่ยมีการพับกระดาษอันนี้คือความรู้อย่างหนึ่ง
อืม อืมอืม
พับเรือบางพับอะไรบาง
ครับ
ตัวนี้จะทำให้เด็กๆก็มีสมาธิในการ พับสิ่งของและได้เรียนรู้การตั้งโต๊ะไหว้เทวดา
ใช่ ใช่ครับ
ครับ ทีนี้ บางบ้านที่ไม่สะดวกในการไหว้ก็จะไปไหว้ที่ศาลเจ้าครับพี่นวล
ครับครับ
ศาลเจ้าก็มีศาลเจ้าพุทธกงก็กระทูก็มีพุทธกงไม่ว่าพุทธกง
อืม อืม
กวนนิมซานพุทธกงที่กระทู
ครับ
พุทธกงที่สี่กอ
ครับ
และก็ศาลเจ้าอินพัดกระทูเรา นะครับ
ครับ
ที่จะตั้งโต๊ะไหว้เทวดาโดยคณะกรรมการของศาลเจ้าทุกศาลเจ้าด้วย
ครับ
มันเพื่อให้พี่น้องก็สามารถที่จะไปไหว้แก่อานได้
อืมครับครับทีนี้ผมอยากจะเรียนถามท่านรองนิดนึงว่า
ครับ
เอ่ออาหารนี่ครับไอตอนนี้ปีปีนี้มันข้องแพงแน่นอนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่แพง
ครับผม
เอ่อเราเรา ก็เรียกเราจะหยอได้ไหมท่านมันผิดประเพณีไหมหรือว่ามันมันมันไม่ไม่ถูกต้องไหมแล้วปะเนี่ยครับ
คือ ถ้าตาตามจริงๆนะผมต้องต้องต้องเต็มนะพี่ด้วยนะการไหว้ต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ว่าอาหารข้าวอาหารว่านผลไม้เนี่ย
อืม
มันก็ต้องตามตามหลักการ แต่อาจจะย่อขนาดลงมาได้พี่ด้วย
ครับ อืมอืม
นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ว่ามันยึดถือตั้งแต่โบราณนะโบราณมาแต่ว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจตอนนี้พี่ด้วย
ครับ ครับ
ทุกท่านก็ทราบว่าถ้าเราจะจัดให้มากเหมือนก่อนๆมันคงคงจะยาก
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าบรรพบุรุษเราเนี่ยก็คงไม่ คงเห็นใจนะตามหลักการที่ผมคิดว่าคงเห็นใจเพราะว่าหนึ่งช่วงนี้เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยทุกคนก็
เข้าใจเข้าใจลูกหลานมันนั้นนะนะ
มันต้อง ลูกหลานก็ลำบากนะแต่ว่าให้ให้บรรพบุรุษเราได้ได้ทานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ ครับ
ตรงไว้บรรพบุรุษได้ได้ได้กินครับ
อืมอืม
พี่ด้วย ผม
ผลไม้ครับท่านผลไม้ที่ที่คาดไม่ได้ในช่วงตรุษจีนนี่ครับมีอะไรบ้างครับท่าน
คือมันจะมีส้มนะสำคัญคือส้มเนี่ย
ส้ม
ก็ถือว่าเป็นโชคลาภ
อ๋อ
คำนี้คือเป็นทำจริงซึ่งโชคลาภเพราะฉะนั้นส้มนี่ก็จะไปให้กันเวลาวันที่นึงไปเยี่ยมเนี่ยจะนำส้มไปด้วย
อ๋อครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคืออาศัยสามอย่างนี้แต่ส้มนี่ขาดไม่ได้เลย
ครับครับ
นะ กล้วยกับส้ม นั่นสับปะรดต่างๆเนี่ยต้องมี
อืม
นะครับ
ครับครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ว่า แต่มีหลายอย่างที่เขาห้ามแต่ถ้าเราสามารถไปดูในในในก็ ของ ตำราต่างๆท่านก็สามารถจะยึดถือตรงนั้นได้เลย
อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญส้มนี่สำคัญที่สุดของของ ของของของจีนนะการไหว้เพราะจะนำส้มนี่
ครับอย่าอย่าให้คลาด ครับ
เป็นการนำโชคลาภมาให้ไปให้กับ
ครับ
คนที่เรานับถือไปเยี่ยม
อืม
ครับพี่น้อย
อ๋อครับดีครับดีครับ ในตรุษจีนปีนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทั้งชาวกะทูแล้วก็พี่น้องชาวภูเก็ตเชิญเลยครับท่านรองครับ
ครับผมก็ฝาก คนไทยเชื้อชาติจีนนะครับ หรือว่าคนไทยที่ท่านว่าประเพณีตรุษจีนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยก็อยากเอาท่านไม่มีที่ไว้ก็มันเองก็ย้ายไปไหว้แค่อาม ท่านไม่ต้องพาไปก็ได้ไปบอกนะว่าพอที่อามก็จะจัดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วพี่ด้วย
โอ้ครับ
นะ
ครับ
พอไปบอกไปไหว้ฐานเพื่อความเป็นสิริมงคลของเราและครอบครัว นะครับ
ครับ
พอศาลเจ้าทุกท่านเจ้าก็จะตั้งไว้อยู่แล้ว นะครับทีนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ยวันสำคัญก็คือ เรื่องวันที่สิบห้าเนี่ยวันที่สิบห้านี่จะเป็นวันคืนปีใหม่ของจีนแล้ว
โอ
นะสิบ้ห้าวัน
ครับ
ตอนนั้นนะสำคัญ
ครับ
วันวันนั้นก็จะไหว้ นาบานคือไหว้จีกง
อืม
สิ่งสำคัญที่ผมอาสามาจากผู้รู้นะครับว่า
ครับ
วันนั้นเราต้องไหว้เพราะ ฐานจะเสด็จมาจากสวรรค์เนี่ย
ครับ
ลงมาอวยพรให้พรกับบ้านเรา กับคนที่อยู่ที่บ้านนะ
อืม
นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด นะ
ครับ
หลังจากวันนั้นแล้วเนี่ย ก็จะเป็นปกติแล้ว นะวันนั้นวันสำคัญสิบห้าวันถือคนจีนก็ถือเลยว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะหยุดทำงาน นะครับแล้วก็ ทำการไม่มีการด่าคำหยาบไม่มีการว่ารายกัน
อืม
ทุกคนจะเที่ยวจะให้อภัยถึงกันและกัน
ครับ อืม
นี่คือสิ่งสำคัญของคนจีน
ครับ
นะ
ครับ
ไม่มีการทะเลาะเบาะแวงไม่มีการทะเลาะวิวาท
อืม
นะมีอะไรอภัยให้
ครับ
ก็ให้อภัยถึงกันและกัน
ครับ
ผมก็อยากทราบพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่า มันเป็นกุศโลบายของคนจีนสำคัญที่สุด
ครับ
ที่อยากให้เราเนี่ย ได้มารวมญาติพบกัน
อืม
คล้ายๆกับ วันของจีนอีกวันนึงคือวันเชียงเม้งที่ครับ
ครับ
พี่หน่วย
ครับ
นะอันนั้นก็คือรวมญาติแต่นั่นคือไหว้บรรพบุรุษแต่นี่คือวันตรุษจีนวันขึ้นปีใหม่ของจีน
อืม ครับ
นะครับพี่หน่วย
ครับ
ก็อยากฝากทุกท่านว่า ให้ท่านได้ทำจิตใจให้สะอาดในวันนั้นนะครับไม่โกรธใครไม่ด่าใครอภัยได้ให้อภัย
ครับ ครับ
ในช่วงนั้นจะเป็นสิริมงคลกับฐานและครอบครัวของฐานครับต้องมีหน่วย
ครับครับ วันนี้ขอบคุณมากครับท่านรองพุทธท่านรองอัฏฐพงษ์จันทรัตนวงศ์รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทูโอกาสหน้าก็เชิญท่านเหล่านะท่านนะ
ครับผม
คงคงจะมี
ครับผมครับยินดีครับพี่หน่วย
ครับคงจะมีหลายๆเรื่องพูดคุยกันอย่างน้อยก็เราก็ได้รายงานประชาชนด้วยไม่ใช่ใจ
ยินดีครับ ครับผม
ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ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 สวัสดีครับครับครับ
ครับครับครับขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ
ครับ นั่นคือรองนายกเทศมนตรีเมืองกะทูนะครับกับวิธี ความเป็นตัวตนคนกะทูและคนภูเก็ต ว่ากันไป
บีสโลบาร์ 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 ร้านกาแฟเล็กๆแต่คุณภาพ ระดับใหญ่ๆ ของลูกหลานชาวภูเก็ตเด็กปุนเต กาแฟ อร่อย ราคาเป็นกันเอง สถานที่โอโถงนั่งสบาย วันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟนึกถึงบีสโลบาร์ ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะครับบีสโลบาร์ อยู่ถนนรัชดาตรงข้ามโรงแรมถาวรเก่าครับ